กลับมาอยู่กันในเกม Stardew Valley กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ลงเหมืองกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้จะมาดูกันว่า 1 วันใน Stardew Valley เนี่ย มีอะไรให้ทำกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนเช้าๆนะครับ ตื่นมาตอน 6 โมงนะครับ ก็อย่างแรกที่จะทำก็คือตรวจสอบปฏิทินนะครับว่าวันนี้มีอะไรสำคัญหรืออะไรพิเศษกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราไปลงเหมืองกันมานะครับ วันนี้มี Night Market นะครับ เป็นเทศกาลตลาดกลางคืนที่ริมชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ทักทายลูกน้อยก่อนนะครับ ตอนนี้มีลูกหนึ่งคนนะครับ อาหารเช้าก็ไม่มีอะไรนะ ไปดูด้านล่างดีกว่า ข้างล่างก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ เฮลี่ก็มาอยู่ด้านนอกนะครับ แวะคุยสักหน่อยนะครับในยามเช้า จากนั้นก็ ไปดูจดหมายครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นจดหมายเตือนนะครับ ว่ามี Night Market ที่ทะเลนะครับ เริ่มตอน 5 โมง แล้วก็มีกาแฟ ฟรีด้วย ก่อนอื่นก็มาเก็บของจากเหมืองก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บลงไปให้หมดนะครับ กระเป๋าจะได้ว่างนะ จะได้ มีการใส่สิ่งของประจำวันนะครับ เราใส่ไปให้หมด ประมาณนี้ ทองก็ โอเค อันนี้ใส่ไม่ได้ งั้นต้มทองไว้ดีกว่านะ ทองเต็ม เก็บไวน์ ตอนนี้มี ไวน์ให้เก็บนะครับ เราก็เอาไปขายกันดีกว่านะ นี่เหลือไว้อันหนึ่ง เอาไว้ให้ ชาวบ้านในเมือง ไปดูผลผลิตกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ เราไม่สามารถปลูกพืช ด้านนอกได้ก็ปลูกใน โรงเพาะชำกันไปก่อน ตอนนี้ก็จะมี Ancient Fruit นะครับ ที่ผมปลูกไว้ พยายามจะปลูกให้เต็ม โรงเพาะชำนี้แหละครับ ก็เอา Ancient Fruit มาใส่ เครื่องทำเมล็ดนะครับ ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด ก็รอต่อไปนะ อีก3อัน อ่ะเราก็ได้มา8เม็ด 8เมล็ดนะครับ ก็ ทำการปลูกเลย ทุบต้นเก่าทิ้ง ต้นที่ทุบทิ้งก็จะเป็น Star Fruit นะครับ ซึ่งมัน ปลูกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บผลผลิตได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ปลูก Ancient Fruit ดีกว่า อ่ะ ขอเวลาไปปลูกพืชสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมานะครับ หลังจากที่เราปลูก Ancient Fruit ไปหมดแล้วนะครับ ก็เสร็จภารกิจสำหรับการเพาะปลูกนะครับ ต่อมาก็ไปเช็ค พวกสัตว์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า อันนี้ก็ เป็นพวกวัวกับพวกแพะเนาะ เราก็ต้องมากดหัวใจให้ทุกเช้านะครับ แล้วก็มีหมู1ตัว จากนั้นก็เก็บชีสนะครับ อันนี้ก็จะต้องเอานมพวกนี้เนี่ยไปใส่เครื่องทำชีสนะครับ เอาไว้กินตอนลงเหมืองนะครับ หรือว่าเอาไว้ขายก็ได้ แล้วแต่ ตอนนี้มีเครื่องทำชีสอยู่นิดเดียวเอง ไว้ค่อยทำเพิ่มแล้วกันนะ เก็บไปให้หมดนะครับ จากนั้นก็ ไปดูกันที่เล้าไก่กันดีกว่านะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เล้าไก่ก็สามารถ เลี้ยงพวกเป็ดพวกกระต่ายได้นะครับ หรือรวมไปถึงพวกไดโนเสาร์ด้วย ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ก็จะเห็นว่าในเล้าเนี่ยก็จะมีทั้งเป็ดทั้งกระต่ายทั้งไก่ดำทั้งไก่ธรรมดานะครับ เราก็ต้องมากดหัวใจให้ ไก่และน้องเป็ดทุกๆเช้านะครับ เพื่อเขาจะได้ออกไข่ เป็นดาวทองหรือดาวม่วงให้เรานะครับ แล้วก็ เก็บพวกมายองเนสนะครับ ที่สำคัญก็มีพวกไข่เอามาไว้ทำมายองเนสนะครับ ใส่เครื่องเหมือนกัน แล้วก็ ที่หายากๆก็จะเป็นพวกขากระต่ายนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรละ ตอนนี้ผมมีเล้าไก่อยู่2เล้านะครับ ซึ่งขยายเพิ่มมาเล้าแรกเก็บไม่ครบอันนี้เราจะได้เป็นไข่ไดโนเสาร์มา ตอนนี้เรามี สมาชิกอยู่ในเล้า ไม่ถึง12ตัว ก็ยังไม่เต็ม เอาไข่ไปฟัก แล้วก็กดหัวใจเหมือนเดิมนะ มีไข่ไดโนเสาร์อยู่2ใบนะ เดี๋ยวลองเอาไปให้เพื่อนบ้านกันดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ ยัง ไม่อยากซื้อสัตว์มาเลี้ยง ภารกิจในฟาร์มของเราช่วงเช้าก็หมดลงแล้วครับ ตอนนี้ เวลาอยู่ที่บ่ายโมงนะครับ ก็ใช้เวลาช่วงเช้าไปเยอะพอสมควรกับการปลูกพืช ในฟาร์มนะ ไปดูกันว่า ในเมืองเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนไปก็ขอขายของแป๊บนึง ขายพวกมายองเนสนะครับ แล้วก็ อะไรที่ไม่ใช้ก็ขายออกไป อันนี้เอาไปให้ หมอ ไปดูในเมืองกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็ เจอเพื่อนนะครับ แล้วก็เอาของไปให้ดีกว่า ให้เพชรนะครับ ให้เพชรกับเพื่อนบ้านนะ ฉะนั้นก็เอาไวน์ที่เรา เตรียมมาให้หมอนะครับ ตัวนี้มีคลินอยู่ด้วย ก็น่าจะมาหาหมอแหละเนาะ น่าจะป่วยแล้วบ้าง เราให้ไวน์กันดีกว่านะ ซึ่งไวน์เนี่ยก็จะเป็นของชอบของหมอนะครับ ซึ่งหัวใจ ก็ เต็มเกือบๆทุกคนนะครับ ยังเหลือพวกเนี่ยครับ วิลลี่ ที่ชอบก็จะมีปลารวมถึงแซนดี้ แล้วก็ ดัฟ ที่อยู่ในเหมืองนะ เดี๋ยวไปหาวิลลี่กันดีกว่า เอาของไปให้ ก่อนอื่นก็ ดู quest แป๊บนึง ไม่เอาดีกว่า ลงไปหาวิลลี่กันครับ อันนี้ก็เป็นชายหาด ยามบ่ายนะ แล้วก็มีพวก ใน market ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ที่เห็นกัน วิลลี่ก็จะขายพวกเบ็ดตกปลาพวกอะไรพวกนี้ เราก็เอาของมาให้ลองเอาไข่ไดโนเสาร์มาให้ดีกว่า <laughs> วิลลี่ไม่ชอบนะ ของที่วิลลี่ชอบก็จะเป็นพวกขากระต่ายนะครับ ซึ่งหายาก แล้วก็พวกเพชร เราไม่ได้เอามาให้นะ เหลือเวลาอีก 2 ชั่วโมงก่อน night market จะ เริ่มนะครับ เราไปหาอะไรทำกันดีกว่า ซึ่ง เดี๋ยวจะลองไปทะเลทรายกันดูนะครับ เอาของไปให้แซนดี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าแซนดี้ยัง หัวใจไม่เต็ม ยังเหลืออีก1ดวง ซึ่ง ฝันไว้ว่าอยากให้หัวใจเต็มทุกดวงนะครับ แล้วก็ทุกคนด้วย ไปทะเลทรายกันดีกว่าครับ โอเค ถึงทะเลทรายกันนะครับ ก็นั่งรถบัสมาเสียเงิน 500 บาทนะครับ มาถึงทะเลทราย ขอขุดแป๊บนึงเผื่อได้อะไรต่างๆไปใส่ในห้องสมุด จะได้เต็มสักที เอาอะไรให้ดีนะ เอาชีสให้แล้วกันนะ โอเค ก็ชีสก็ไม่ใช่ของที่แซนดี้ชอบนะครับ ของที่แซนดี้ชอบก็จะเป็นพวกดอกไม้นะ ซึ่งเราไม่ได้เตรียมมา จากนั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่าครับ กลับเมืองกันดีกว่า โอเค พอถึงเมืองก็ 4 โมงครึ่งแล้วนะ อีก 30 นาทีก็เริ่ม night market ละ โอเค night market เริ่มแล้ว ชาวบ้านยังอยู่กันตรงนี้อยู่เลยนะ ทักทายกันอยู่เลย เราถึง night market แล้วครับ ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เท่าที่เห็นน่าจะอยู่กันด้านล่างอย่างเดียวเลย ก็ night market ก็จะเป็นตลาดกลางคืนนะครับ ซึ่ง มันก็จะขายของที่ ไม่ค่อยมีในเมืองนะ อย่างเช่น ร้านนี้นะครับ ก็จะขายของ ที่มันไม่มีในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ขายพวก อาหารต่างๆนะครับ แล้วก็ขี้เกียจทำเราก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับรวมไปถึง อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็คือรูปภาพที่มาขายในเฉพาะงานนะครับ แล้วก็ซื้อเก็บไว้เนาะ พวกนี้ก็จะเป็น พวกเมล็ดพืชต่างๆที่ใช้ในการปลูกในปีหน้าๆนะครับ แล้วก็ ของตกแต่ง ฟาร์มของเรานะครับ ผมก็ซื้อมาสัก 4 อันแล้วกัน จริงๆก็มีอยู่หมดอยู่แล้วนะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น โชว์นะครับ เป็น Mermaid Show เราไปดู Mermaid Show กันเลยนะครับ สุดท้ายก็จบกันไปกับ Mermaid Show นะครับ <laughs> ต่อมาก็ มีร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก ของตกแต่งฟาร์มนะครับ พวก ต้นไม้อะไรต่างๆที่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ สามารถซื้อไปตกแต่งฟาร์มได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกาแฟแจกฟรีนะครับ ที่เราบอกไปในตอนเริ่มคลิปนะครับ ก็สามารถดื่มกาแฟได้ ไม่เสียเงินนะฮะ ของฟรีเราชอบนะครับ ให้ของกับเพื่อนบ้านกันก่อนดีกว่า ให้โรบิน ให้ ดิมิทรีส แล้วก็มารูนี่ให้ครบแล้ว เซบัส เซบัสไม่ชอบชีสนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไร ตรงนี้มี สามารถตกปลาได้ไหมเนี่ย ไม่ถึง สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นบูธที่ให้เราตกปลานะครับ ซึ่งเราจ่าย 1,000G นะครับ ก็สามารถลงไปใต้ทะเลลึกนะครับ แล้วก็ตกปลาได้ 3 ชนิดนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ติดแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าตัวแรกเนี่ยเราจะได้อะไรนะ โอเค ได้เป็นปลาหมึกกลางคืนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น1ใน3นะครับ ที่เราสามารถตกได้ อันนี้ไม่นับนะครับ สาหร่ายทะเลนี่ไม่นับนะครับ ติดอีกแล้วนะครับ ตัวที่2จะเป็นอะไรนั้น มาลุ้นกันครับ ได้ปลาหน้าคนนะ ชนิดตัวสุดท้ายนะครับ ยากด้วย เอาของก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นปลาชนิดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้ของมาด้วย ซึ่งการตกปลา ข้างล่างเนี่ยก็จะได้ปลา3ชนิดนี้เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ปลารีเจนหรือปลาหายากอะไรแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงคืน10นาทีนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับขึ้นไปด้านบนแล้วก็ กลับไปนอนกันดีกว่าครับ โอเค ก็ ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรละ ใน market ก็จะมีเท่านี้เนาะ ถ้าเราไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมหรือ ตกปลาอะไรเพิ่มเติมก็กลับบ้านไปนอนดีกว่าครับ โดยใช้วาร์ปตรงนี้นะครับ จ่าย 250 แล้วก็สามารถวาร์ปกลับไปบ้านได้ แบบไม่ต้องเดินนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะกลับบ้านทันหรือเปล่านะครับ ทันแน่นอน แล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับ หมด 1 วันสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ 1 วันกับ Stardew Valley นะครับ ก็มีเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ